สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอีสานใต้ครับผม วันนี้เราจะมาซ่อมเครื่องถ่าย รุ่น 5335 ครับ นี่กันนี่ ออกมาได้ครึ่งเดียว ทำไมถึงได้ครึ่งเดียว เป็นเพราะประการใด ปิด แล้วก็มาดูก่อนสิ ทำไมถึงได้ครึ่งเดียว เอา อะไรอยู่ในนี้ มันเป็นเพราะสิ่งนี้ไหมนี่ เรามาชมกันดิ ถอดออกมาถอดออกมา นี่ครับเราถอดออกมาแล้ว มันมีอะไรอยู่ข้างในนี้พี่น้อง เอาออกดูสิ มันจะใช้ได้หรือไม่ มีกี่แผ่นกันเอ่ย ออกมาแล้วหนึ่ง มันทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ปกติดี เดี๋ยวเราประกอบกับลองดูครับ ว่าจะใช้ได้ไหม นี่นะครับเราประกอบกับก่อน แล้วก็เอาไป ลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหม คือตอนนี้เราแก้ปัญหาที่เราเจอตอนหน้าก่อน ครับ ทำทุกอย่างให้สมบูรณ์ก่อน คือเจอปัญหาในก่อนก็แก้นั้นก่อน ครับ ส่วนโค้ดนั้น ไปทีหลัง แก้อันนี้ก่อน เพราะว่าเราเปิดมาเราก็เจอเลย แล้วก็ลอง ก็ขอบคุณนะครับทุกการรับชม นะครับ แล้วเราก็จะลองว่าจะใช้ได้หรือไม่ ทดสอบ ว่าเราจะแก้ถูกสาเหตุหรือไม่ นี่ไงใช้ได้แล้ว <coughs> แล้วก็เจอสาเหตุต่อหน้าเราก็แก้แล้วก็กลับมาใช้ได้ เนี่ยอย่าคิดลึกครับอย่าคิดลึก นี่แหละคือสาเหตุมัน เดี๋ยว ให้คุณลูกค้าลองปริ้นดู พี่ก็ปริ้นดูก่อนนะครับ เสร็จแล้ว แล้วทีนี้ก็มาแกะ ขีดดำ ครับ ก็มีขีดดำๆด้วยนะครับ ขีดดำๆขีดดำก็จะเป็น ตัวนี้นี่ แน่นอนเลยนี่ สีหายหมดแล้วเห็นไหม จะเปลี่ยน อันใหม่เข้าไป เราทำมาแล้วเรียบร้อยครับผม นี่ครับเราได้ตัวใหม่ ทำมา เตรียมพร้อม เพราะว่ามันเดินไกลครับ ทดสอบเลย ใช้ได้หรือเปล่า ส่วนตัวนี้ก็จะเอาไปซ่อมแซมครับนี่ครับ การใช้งานหลายวันหลายเดือน หลายปีอย่างเงี้ยออกมาแล้ว ภาพสวยงามไหม โอเคครับสวยงามฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว นี่ไงสาเหตุวันนี้ ไม่ยากและไม่ง่ายถ้าเกิดว่าเราเข้าสู่จุด หาสาเหตุ ตรงจุดแล้วก็ จะเจอ สวยงามแล้วครับเห็นไหม เห็นบอเห็นบอ เนี่ยสวยงามแล้ว โอเค แล้วเราก็ ลงบันทึกประจำวัน ต้องเช็คประวัติด้วยนะครับอะไรแต่ละตัว ว่าเราเปลี่ยนอะไรไปมั่ง นี่ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ รอคลิปหน้าครับ ว่าเราจะพาไปทำอาการอะไร คลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ